ไปทางด้านของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่กันบ้างค่ะ เรื่องของการท่องเที่ยวหลังจากที่มีโควิด สิบเก้า เข้ามาต้องบอกว่าได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากนะคะ ล่าสุดก็ได้มีการนำร่องขับเคลื่อนเครือข่ายผู้ประกอบการท่องเที่ยวภาคเหนือ โดยการชูเอาการเป็น MICE City ค่ะ เป็นเครื่องมือที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการให้พ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ เครือข่ายผู้ประกอบการด้านท่องเที่ยวภาคเหนือในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งค่ะ ก็ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง และแม่ฮ่องสอน ได้ร่วมประชุมที่มีชื่อว่าขึ้นเหนือที่เดียวครบทั้งเที่ยวทั้งประชุมนะคะ โดยชู MICE เป็นเครื่องมือช่วยเหลือผู้ประกอบการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวให้พ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ได้นำร่องจัดขึ้น โดยนายวีรพันธ์ดีอ่อนปลัดจังหวัดเชียงใหม่เปิดงานดังกล่าว และจัดทำเส้นทางการท่องเที่ยวเกี่ยวกับ MICE และสร้างแพ็กเกจเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนชีวิตวิถีใหม่ และการจัดกิจกรรมรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมสัมมนา การอบรมหรือประชุมเชิงปฏิบัติการ กิจกรรม ซี เอส อาร์ โดยจับคู่ธุรกิจ โรงแรม ห้องประชุมที่พัก รถเช่า กิจกรรม ชุมชน แหล่งเรียนรู้ดูงานอย่างน้อย สิบห้า แพ็กเกจ รวมไปถึงรูปแบบการส่งเสริมด้านการประชาสัมพันธ์ และการตลาดที่จะนำไปปฏิบัติได้จริงค่ะ
ค่ะ ซึ่งในครั้งนี้ทางด้านของประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ นายพันลบแซ่จิวนะคะ บอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบเป็นระยะเวลาต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ยังคงมีการจัดการประชุมสัมมนาอย่างต่อเนื่องตามโรงแรม จึงเห็นได้ว่า ไมซ์ ถือว่าเป็นเครื่องมือและก็กลไกที่มีบทบาทสำคัญ ในการเข้าไปช่วยให้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว สามารถฟื้นตัวได้จากวิกฤตของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ช่วยสร้างเศรษฐกิจแล้วก็กระจายรายได้สู่ผู้ประกอบการ ทำให้ ไมซ์ เข้ามามีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเมืองได้อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ จังหวัดเชียงใหม่เองก็ถือว่าเป็น MICE City นะคะ ที่มีครบไม่ว่าจะเป็นสถานที่พักที่ประชุมแหล่งท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ
ก็อย่างที่ชื่องานบอกมาที่เดียวได้ทั้งเที่ยวทั้งประชุมนะคะ